อธิบายความสามารถของปีศาจใน Die of Death part ที่ห้า killdroid โดย killdroid นั้นหน้าตาเขานั้นจะเป็นเหมือนหุ่นยนต์ มีปืน rocket launcher อยู่ข้างไหล่สองข้าง และสะพายกระเป๋าที่น่าจะเป็นเหมือนวิทยุและใส่หูฟัง โดย killdroid นั้นมีท่าการโจมตีที่แปลกประหลาดกว่า killer ตัวอื่น ปกติแล้ว killer ส่วนใหญ่นั้นมักจะใช้อาวุธระยะประชิดหรือมือเปล่าๆในการโจมตี survivor แต่ killdroid นั้นกลับไม่เลย เขานั้นใช้ rocket launcher ที่มีอยู่สองข้าง ยิงออกมาพร้อมกันสองนัด และทำ damage ยี่สิบห้า หน่วย ซึ่งแรงสุดในเกม ถ้าไม่นับว่าไอฮาเคนมันจะบ้าคลั่งพร้อมกับติดสถานะ critical นะ และค่า stat ของ killdroid นั้นจะมีดังนี้ เลือด เก้าร้อย stamina หนึ่งร้อยสี่สิบ ความเร็วในการเดิน สิบ และความเร็วในการวิ่ง ยี่สิบสี่ ซึ่งทุกคนจำได้ใช่ไหมว่าคลิปแบดแวร์นั้น ที่ผมบอกว่าตัวมันนั้นมี stamina เยอะที่สุดในเกม ซึ่งผมให้ข้อมูลผิดก็ต้องขอโทษด้วยที่ให้ข้อมูลผิดพลาดไปนะ เอาละเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ เรามาคุยเรื่อง skill กันดีกว่า โดย skill แรกของ killdroid นั้นก็คือ fly หรือบิน โดย killdroid นั้นเขาจะทำการอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งแล้วเขาก็จะทำการเริ่มบิน การโจมตีที่ผมเคยบอกไว้ว่ามันจะยิง missile ออกมา ซึ่งการยิงนั้นจะเปลี่ยนรูปแบบจากการที่คุณต้องเล็ง กลายเป็นมันจะล็อกเป้าให้เอง ก็คือ aimbot นั่นแหละเอาง่ายๆ skill ที่สอง deploy โดย skill นี้ตัวของ killdroid นั้นเขาจะทำการหยิบวิทยุขึ้นมาแล้วก็สื่อสารอะไรสักอย่างหนึ่งและหลังจากนั้นก็เสกอ่าไอหานี่ขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่านั้นอยู่ใกล้ killbot เมื่อไหร่ killbot นั้นก็จะทำการนับเวลา ห้า วิถ้าเกิดครบ ห้า วิแล้วแล้วก็ก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า อ๋อแล้วก็fun fact เกี่ยวกับ killbot ถ้าเกิดว่า survivor นั้นเข้าใกล้ killbot แล้วเวลานั้นยังนับไม่ครบ ห้า วิ เวลาตอนนั้นก็จะถูก freeze ไม่สามารถลดได้ เอาง่ายๆคือเอาไว้เกรียนเพื่อนนั่นแหละ และ skill สุดท้ายของ killdroid นั้นนั่นก็คือ Detonate โดย killdroid นั้นเขาจะทำการเปิดโหมดบ้าคลั่งทำให้เขานั้นอยู่ในสถานะพร้อมที่จะระเบิดตัวเอง และเขานั้นจะวิ่งไวเป็นอย่างมาก แต่ stamina นั้นจะเหลือแค่ ร้อย และไม่สามารถเพิ่มได้ และลดไวมากๆด้วย พอถึงจุดสุดท้ายของการระเบิด เขาได้ทำการระเบิดตัวเองขึ้นมา และทำ damage เป็นวงกว้างจำนวน ยี่สิบห้า หน่วย ส่วนค่าใช้จ่ายของ killdroid นั้นที่คุณสามารถซื้อได้ก็คือ พัน ซึ่งแพงสุดในเกมแล้วตอนนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมซีรีส์นี้และโปรดติดตามสำหรับซีรีส์ต่อไป